มื้อนี้สาวมะปรางก็กุกกุกกัวกัวเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซานล่ะพี่น้องจ๋า คาแต่ตัดผ้าไปหาถ่ายคลิปวนหน้าวนหลัง และสาวมะปรางก็บ่มีเวลา ได้เวลาซักผ้าซั่นตั่ว สาวมะปรางเอาผ้าไปปั่นแล้วสาวมะปรางก็สิมาหยิบผ้าถุงลูกค้าให้มันแล้วจ้า เสื้อน่ะข้อยตัดแล้วแต่มื้อวานแล้วล่ะพี่น้องจ๋า ลูกค้าโทรมาว่าแล้วไปแล้วไปพะนะ สาวมะปรางก็เลยว่า โอ้ย ยายจักหน่อยขึ้นมาลองเสื้อได้เลยเด้อ แต่ว่าผ้าถุงสาวมะปรางขอตัดอีกจักคืนหนึ่งก่อนจ้า มื้ออื่นจั่งเอาจ้า จริงๆ ตัดมันก็บ่โดนดอกพี่น้องจ๋า มันยากนำสอยกับใส่ตะขอแต่หยังล่ะ แต่ว่าลายผ้ามี่เพิ่นงามงามพี่น้องจ๋า อุดรธานีผ้ามี่ขิดคือเก่าล่ะจ้า สีเทาตั่ว เพิ่นเฮ็ดลายไทยอยู่ตาราง สาวมะปรางก็คิดอยากได้อยู่ สิไปหาซื้อใส่ล่ะสาวมะปรางจ๋า หรือสิไปสั่งผู้ทอ ทอให้จักผืนใส่เอาบุญเอาทานนำเพิ่นเนาะ พุ้นน่ะ ลายงามบ่พี่น้องจ๋า ถ้าเอามาปักลูกปัดเหลี่ยมยับๆ ยิบๆ ก็คือสิงามเนาะ โอ้ย เพิ่นบ่มักคือเจ้าดอกสาวมะปรางจ๋า เอาก็ฟังว่าผู้หญิงยิงกระต่ายเนาะ มักอิหยังเหลี่ยมๆ ยุบๆ ยับๆ พุ้นน่ะ ลูกค้าเพิ่นก็มาลอง เพิ่นว่าเอาตัวหลวมๆ เด้อ อย่าเฮ็ดฮัดอิงติ่งแองแต่งเด้อแม่ บ่มักพะนะ เบิ่งทรงก็สีถูกใจแม่ยายนวลปางหลายเติบอยู่ตะจ้า สาวมะปรางก็เลยว่ามื้ออื่นจั่งมาเอาเด้อยายเด้อ มื้อนี้เสียแล้วแล้ว มื้ออื่นเช้า สิ้นแล้วเจ้าค่ะ สิได้ใส่อยู่ดอกบุญวันที่ 3 เจ้า อะไรแล้วสาวมะปรางก็เป็นสีวินๆ เวียนๆ ไปหาตำบักหุ่งบักหอยกินนำยายเห็ดหอมพุ้นล่ะจ้า บึ่งมอเตอร์ไซค์มาได้ก็มาร้านก๋วยเตี๋ยวหม่องเก่าล่ะ มื้อนี้ข้อยสิโชว์ฝีมือเด้อพี่น้องจ๋า แต่ว่าแม่ยายเห็ดหอมเพิ่นบ่ไว้ใจฝีมือข้อยปานใดเด้ เพิ่นว่าข้อยตำบ่แซ่บพะนะ โอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งจ้า ขนบึ้มลงไปจ้า <laughs> ขนหยังล่ะสาวมะปรางจ๋า ขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัวซั่นตั่ว มื้อนี้ก็คิดอยากเปรี้ยวหวานเค็ม จะได้สามรส เปรี้ยวๆ หวานๆ ก็คือสิเข้ากันเนาะ ใส่แป้งนัวแล้วแหละก็สิใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บก็สิน้ำตาลทราย มาเว้าเป็นตาหวานแต่สาวมะปรางจ๋า โอ้ย ข้อยกินแต่ละมื้อก็บ่คือกันดอกพี่น้องจ๋า ตำบักหุ่ง ห่าลางมื้อก็คิดอยากเค็มๆ นัวๆ ไปจั่งซั้นล่ะ ห่าลางมื้อก็คิดอยากเปรี้ยวๆ หวานๆ มื้อนี้คิดอยากเปรี้ยวๆ หวานๆ ตั่ว แม่ยายอ้อมเพิ่นว่าปลาแดกเพิ่นโหน่งๆ พี่น้องจ๋า สาวมะปรางก็ดมเบิ่ง โหน่งอีหลีล่ะ เขาว่ามันกลิ่นอีกะปูเน่า คือสิแม่น ส่วนเพิ่นว่าปลาแดกอีกะปูพะนะ ก็หัวก็เคยได้ยินพี่น้องจ๋า <laughs> เพิ่นก็สิเฮ็ดปลาร้าปลาหยังไปจั่งซั้นล่ะ ก็สิเอาอีกะปูใส่นำเนาะ กลิ่นมันก็สิโหน่งจ้า เอาเรียบร้อยคือนานแล้วแต่สาวมะปรางจ๋า ตำบักหุ่งจะใส่หยังแหน่ โอ้ย ก็ตำคือบ้านคือเมืองเพิ่นล่ะพี่น้องจ๋า ใส่หมากเขือจักสองสามหน่วยก่อน แม่ยายเห็ดหอมเพิ่นอยากแล้วเพิ่นย่างวนหน้าวนหลังอยู่นั่น ก็บอกว่าถ่าจักคราวแหน่ ท่านบ่หิวก็บ่ลงมาหาข้อยเนาะ ลาวว่า โอ้ย ก็คนเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องจ๋า ตัดผ้าตัดแพรข้อยก็วินหน้าวินหลัง นี่ล่ะทางออกที่ดีที่สุด ส้มตำเผ็ดๆ เค็มๆ นัวๆ ว่ามันสิแล้วแล้วติพี่น้องจ๋า เอากำลังใจข้อยมาหลายแต่ สาก็ซากมาตำหุ่ง แม่ยายเห็ดหอมก็มายืนให้กำลังใจ จักหน่อยยายอ้อมก็มายืนส่องพะวอแพแว คือสิบ่มั่นใจในรสมือเฮาเนาะ <laughs> ก็เป็นแม่ค้าเก่าเด้อ ทั้งมาท้าวสะเอวมึงข้อยเด้อพี่น้องจ๋า เอาเว้าหลายยายห่างว่าแล้วก็มากินตำบักหุ่งพี่น้องจ๋า เที่ยงๆ แดดๆ จั่งซี้ ตำบักหุ่งแต่กี้น่ะกินจั่งใดก็แซ่บ มื้อหนึ่งสองครกสามครกก็บ่จักอิ่มเนาะ แต่สมัยเป็นสาวส่ำน้อยพุ้นล่ะจ้า แต่ซุมื้อนี้เดือนหนึ่งก็บ่เอาใส่ปาก มื้อนี้คิดอยากก็คือสิทรงแซ่บอยู่ดอกจ้า มาเด้อ มากินตำบักหุ่งเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ ตามแบบฉบับสาวมะปรางละจ้า เว้าหลายยายห่าง เอิ้นพี่น้องจะมากินตำบักหุ่งนำแหน่สาวมะปราง